บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาภูชาจะภูชนียังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวโสจะปุเพจะกตันปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทีจาเอตมังคลมุตตมังพาหูสัญจันจสิปัญจวินโยจัสสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปาทานังปุตตาทัสสะสาคโหอนากูลาจกรรมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายาตากานันจะสังคโหอานวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌาปานาจะสัญญโมอัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจาสันตุถิจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสโสวะจัสสตาสามนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากาชาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพามจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานิสัจจกิริยาจาเอตมังคลมุตตมังพุทธันสะโลกะธัมเมหิจิตตังยสนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตะตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมาปราชิตาสัพพัทธโสถิงขัดฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทาวาหูลังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทธพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณิตังยะถานาคาสักยามุนิสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเศรษโธสวาลาวันนายปะ ปะริวานายีสุจิงสมาธินานันกลิกัญญามาหูสมาธินาเตนะสามโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตาปัสสทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิระหะพลาอิทัมปิสักเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสัทเทนานิกามิโนโคตมะสัสนามิเตปฏิปตาอมตาวิไคหารัฏฐพุทธานิพุติง พุชฌามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิราตติตายติเกภวสมิงเตขีนะพิชาวิรุณีชันทานิเพนิพันติทีลายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทที่สามบทสวดธรรมะบทสหัสวรรคอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตตาลิโนเนวะเทโวจะขันทัพโพนะมาโนสหโพมุนาชิตังอาบาชิตังกายิลาตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตพุทธสูตรภาสิตามิทางเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสาเวนะมาปรัมมะปรายะมาอติกิริยายะมาปะทะกะสัมปาทาเนนะมาตักเกเหตุมานายะคะเหนะมาอาการะ ปาริวิตกเกนะมาทิฏฐินินะนินักขันนักขัตติยามาพัพพารูปตายะมาสมโนโนคาลุยะถาตุมเมเหอัตตนาวชาเนยถาอิเมธัมมะอกุสลาอิเมธัมมาสาวชาวชาอิเมธัมมาวินยูคลาหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอาหิตายาทุกขายาสังวัตตาติอัฏฐตุมเมเหปชาเหยยาถายะถาตุมเหอัตตา นะวะนาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสอานวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหาเรยาธาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปอุปาณิยติชีวิตตมะปามายุงชาลูปานิปานิตัสสะนะสันติตานาเอตังพายังมาลาเนเปคามาโนปุญญานิกายิลาถาสุขาวหานิอุปานิยติชีวิตตมะปามายังชาลูปานิตัสสะนะสันติตานาเอตังพายังมาลาเนเปคามาโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปโขโยทากาเยนะ สังสังยะโมวาจายะอุทะเจตสาอตังสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปกกาโลติปุญญังธัมโมทะหาเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังสูธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขัจฉันติธัมมจารีสพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังธัมมาอนัตตาติ วิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอาทานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนะ อปันอะอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหูตากิกาอาตาทัญญายะไมเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพระหุงเวสรนังยันติปภัตตานิวนานีจาอารามลุคลุขเจตยานิมนุสสาพายตชิตา เนทางโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพาทุขาปโมจติโยจะพุทธัจจาธัมมัญจาสังฆัจจสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอาติกามังอริยัจจะอัฏฐังคิกังทุกขูปะสมะมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานาวาคาเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิ วิธานมนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด เทวกิจจมัตตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวทัตเทกะละโตติสัตโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิหะพินหาปัจเจเวคณะปาฐชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงธรรมสักโกมหิกัมมาทายาโทกัมมาโยนิกัมมาพันธุกัมมาปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลลายานังวาปาปะกังวัตสาทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหาปัจเจทิตพัง เราทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพายปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปินานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภาตังปุญญาสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัมผัสสัมปัสสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังลักขังพันธามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมายังปฏิทานาคาถาโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิง ตาธรรมทาเนนะภาวันตุปูชิตาโสถิงกาโลนเตถาวิหารมันทะเล เถระจามานา นวกาจพิคาโว สารามิกาธานาปฏิอุปาสกา สคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสชาตาอาทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปชิตเตสัพเพปิทุกขสะกาโลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสามโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปะปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภานามาเส ปุญญสิธานิกัตตสะยานัญญานิกัตตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัปตานันตาปานามกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปายะทิฏฐาวาอัญเยมนัตตาเวลิโน สัตตาตินเททันติวิโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกตตโวกาลาสังสารันตาภาวาภาเวยาตังเยปติยาทานัมเน อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสัตตาสทาโหตุอเวรโนสุขาชีวิโน เขมปะทันจะปะโปนตุเตสาสาสีนตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรก็ตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังดีอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอให้ต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ